สวัสดีครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมวี SoundProof Brothers นะครับวันนี้นะครับอยู่ในช่วงป้ายยา Hi-End นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับ DAP นะครับของ Sony ครับรุ่นนี้ครับ ZX707 นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 29,900 บาทเท่านั้นครับประกันศูนย์ไทย Sony นั่นเองนะครับผม 1 ปีเต็มเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวนี้มีดียังไงบ้างทำไมผมถึงมารีวิวเจ้าตัวนี้กันนะครับ Sony นะครับเป็นเครื่องเล่นนะครับตระกูล ZX707 นี่นะครับราคาของเขาเนี่ยต่ำ30,000 ใช่ไหมครับก็คือ 30,000 นั่นแหละ 29,900 เนี่ยแต่ว่าเป็น Android ครับผมนะฮะจะแตกต่างจากเครื่องเล่นอีกค่ายหนึ่งที่เป็นค่ายเกาหลีนะครับซึ่งค่ายเกาหลีของเขาเนี่ยจะมี UI ของเขาเองใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็น Android 12 นะครับสามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันนะครับไม่ว่าคุณจะโหลด Spotify นะครับจะโหลด Roon Tidal นะครับได้เลยนะครับมีแบบครบหมดเลยนะครับมี Play Store เห็นไหมครับแล้วก็สามารถเล่นเน็ตได้ด้วยนะครับดู YouTube ได้นะฮะนี่ดู YouTube ก็ได้เลยนะครับจะเช็คเมลเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็ใช้เป็น GPS ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดเรายิง Hotspot มี Wi-Fi ให้เขานะครับก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับที่สำคัญเลยเนี่ยเวลาผมจะใช้งานผมใช้เจ้าตัว Player ของเขาเนี่ยครับ Walkman Player เนี่ยครับเสียงดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันเด่นๆเลยนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับสำหรับเจ้า Sony เลยเพราะว่าเป็นแบรนด์แรกของโลกเลยที่มีพอร์ตนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือพอร์ต 4.4 นั่นเองนะครับนี่ครับมีพอร์ตทั้ง 3.5 แล้วก็ 4.4 นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย Sony ตัวนี้นะครับราคาประมาณ 30,000 เนี่ยเล่น 4.4 ได้เสียงแจ่มสุดๆเราได้ลองแล้วนะครับผมได้ลองเลยนะครับว่าเทียบกันเลย 3.5 กับ 4.4 ต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในเรื่องของแนวเสียงนะครับแต่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาเล่าเรื่องสเปคกันก่อนนะครับโอเคตัวนี้นะครับตัว body ของเขาเนี่ยทำจากอลูมิเนียมนะครับทั้งตัวเลยนะครับเป็น body เหล็กฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับว่าเฮ้ยมันจะตกแล้วเป็นอะไรไหมแต่อย่าตกดีกว่าครับโอเคนะครับเรื่องหน้าจอครับตัวนี้กว้าง 5 นิ้วนะครับผมกว้าง 5 นิ้วแล้วก็ความชัดค่อนข้างชัดแล้วก็ค่อนข้างลื่นเลยนะครับตัว CPU ของเขาเนี่ยในสเปคไม่ได้บอกไว้ว่าใช้ CPU อะไรแต่ว่าเท่าที่ผมทดสอบแล้วถือว่าลื่นใช้ได้เลยครับสำหรับการเป็นเครื่องเล่นนะครับอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับมือถือนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัวความจำครับเขาสามารถใส่ micro SD ไปเพิ่มเติมได้นะครับนี่ครับอยู่ด้านข้างนี้นะฮะเขาจะใส่เดี๋ยวผมแกะให้ดูเขาจะใส่ไปเพิ่มเติมได้ปั๊บแกะสิแกะสิ นี่นะครับเขาใส่ micro SD เพิ่มเติมได้นะครับฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลนะครับว่าคุณมีไฟล์เพลงที่เยอะหรือมีไฟล์วิดีโอที่เยอะนะครับเพราะคุณสามารถที่จะจุมันเต็มๆได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าสเปคเขาทำอะไรได้บ้างนะครับอันดับแรกเลยนะครับเขาสามารถที่จะรองรับ 32 บิตแล้วนะครับ แล้วก็รองรับ DSD อยู่แล้วนะครับ32 บิตแล้ว แล้วก็มีระบบนะครับ DSEE นะครับ upscaling ไฟล์ดิจิตอลนะครับทำให้ได้เสียงเนี่ยเป็นธรรมชาติมากขึ้นรายละเอียดดีขึ้น โดยที่คุณอาจจะมีไฟล์แบบคุณภาพอาจยังไม่ดีมากนะครับ แล้วคุณเปิดระบบนี้ครับ DSEE เนี่ยครับ upscaling ขึ้นไปเลยนะครับทำให้เสียงเนี่ยละเอียดได้ดีขึ้น ธรรมชาติมากขึ้น ละเอียดทุกอย่าง up ทุก frequency เลยทุกย่านเสียงเลยนะครับ ให้มันดีขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับรองรับนะครับ High Res Audio แบบ wireless ด้วยนะครับ 5.0 เลยนะครับ Bluetooth 5.0 ฉะนั้นไม่มีdelay นะครับ ถ้าเกิดใครอยากจะดู YouTube นะครับ ก็สามารถทำได้ แต่ผมบอกก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ Digital Audio Player นั่นเองนะครับ หรือ DAP นั่นเอง ฉะนั้นผมคงไม่ได้รีวิวว่าตัวนี้ดู Netflix แล้วโอ้โหเลิศมาก หรือเอาไปดู YouTube แล้วดีมากๆนะครับ เพราะว่าผมจะแนะนำว่าให้เอาไปฟังเพลงน่าจะดีกว่านะครับ ด้วยเรื่องของตัว CPU ของเครื่องนะครับ ด้วยเรื่องของคุณภาพของหน้าจอนะครับ ที่เขาไว้สำหรับเล่นแล้วก็ดู แต่เขาไม่ได้เน้นว่าคุณต้องดูวิดีโอเลิศเลออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น player ไว้ฟังเพลงนะครับ อย่าไปคาดหวังในเรื่องของคุณภาพของภาพนะครับให้มากจนเกินไปนะครับ แต่ถามว่าภาพสวยไหมผมบอกงี้ครับว่าภาพสวยนะครับ แล้วก็ดีเลย แต่ผมอยากแนะนำว่าไปเล่นในมือถือดีกว่านะครับ เพราะว่าอาจจะกินในเรื่องของกินแรมของเขานะครับ ไปกินในเรื่องของคุณภาพของ CPU ของเขาอาจจะดึงทำให้เครื่องหน่วงได้นะครับ อันนี้ผมต้องพูดก่อนนะฮะ อันนี้เป็นกลางนะครับ ไม่ได้พูดอวยไส้แตกนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เราไม่ได้อวยไส้แตกนะครับ เราพูดความจริงก่อนนะฮะว่าตัวนี้เหมาะการฟังเพลงดีที่สุดนะครับ โอเค ถัดไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยมีแรงขับที่ดีไหม ผมบอกงี้ครับว่าตัวนี้สามารถขับหูฟัง Odyssey ได้นะครับ แต่คงไม่สามารถที่ไปขับตัวรุ่นท็อปๆได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้แรงขับมีจำกัดนะครับ อาจจะขับได้ประมาณ LCD 2 LCD 3 เงี้ยได้อยู่นะครับ แล้วก็หูฟังทั่วๆไปเลยนะครับ อย่าง Beyer อะไรพวกนี้ขับได้แน่นอนครับ 770 Pro นะครับ ได้ 80 โอห์มได้ 250 โอห์มไม่แนะนำนะครับ อาจจะขับไม่หมดนะครับ อันนี้ผมต้องพูดก่อนนะฮะ พวกที่มันขับยากๆเงี้ยผมแนะนำแล้วก็ตัวนี้เนี่ยไปต่อเขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดไปต่อแอมเพิ่มเติมนะเป็น pure amp นะครับ ขับหมดจดแน่นอนนะครับ ก็คือแบ่งก็คือเราจะทำเป็นแบบเป็นชั้นๆอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็สามารถจะพกพาได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้มีฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ Sony มีมาให้นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น USB DAC ซึ่งคอมพิวเตอร์ของคุณจะเสียงดีขึ้นได้เลยนะครับ คุณเพียงแค่ต่อจากคอมพิวเตอร์มาใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อเจ้าตูดนี้ แล้วก็เอาหูฟังมาเสียบใช่ไหมครับ ตัวนี้กลายเป็น DAC amp ให้กับคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยนะครับ เจ๋งสุดๆเลยนะครับ ไม่ต้องซื้อ DAC amp ตั้งโต๊ะเพิ่มเติม ซื้อตัวนี้ตัวเดียวพกพาได้ตั้งโต๊ะได้นั่นเองนะครับ ตัวแบตนะครับ แก้ปัญหามาแล้วนะครับ ฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุด 25 ชั่วโมง นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณสามารถที่จะใช้งานกับมันเนี่ย1วันเต็มๆ โดยไม่มีปัญหาเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าคงไม่มีใครแบบโอ้โหฟังเพลงทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นชาร์จ1ครั้งเนี่ย 3.5 ชั่วโมงครับ ใช้ได้ผมมองว่า 3-4 วันได้เหลือๆเลยนะครับฉะนั้นเห็นไหมครับว่าตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหนนะครับกับตัวนี้ครับราคาไม่เกิน 30,000 แต่เป็นได้ทั้ง USB DAC นะครับเครื่องเล่นพกพานะครับรองรับบลูทูธนะครับดูหนังฟังเพลงได้ครบหมดเลยนะครับเล่นเกมเนี่ยก็ไม่แนะนำนะครับเพราะมันมี Play Store อยู่โหลดเกมมาได้แต่ไม่แนะนำนะครับอันนี้ย้ำก่อนเลยนะครับเอาไว้ฟังเพลงเลิศที่สุดนะครับแล้วก็ระบบบลูทูธของเขานะครับรองรับ LDAC ด้วยนะครับแน่นอนครับ LDAC คือเทคโนโลยีของ Sony ยังไงเจ้าเครื่องนี้มีมาให้แน่นอนนะครับแล้วก็ใครที่มีไฟล์เพลงครับเป็น MQA นะครับตัวนี้รองรับแน่นอนเลยนะครับคุณไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าคุณจะมีไฟล์เพลงแบบ DSD MQA FLAC WAV 16 บิต 24 บิต 32 บิตตัวนี้รองรับได้หมดแล้วนะครับรองรับได้สูงสุด 32 บิตฉะนั้นคุณมีซื้อไฟล์ดิจิตอลมานะครับคุณสามารถที่จะซื้อไฟล์ สูงๆได้เลยนะครับแล้วมาใช้กับตัวนี้ได้เลยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็แนวเพลงนะแนวเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องแนวเสียงของเจ้าตัวเครื่องเล่นตัวนี้กันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมต้องบอกงี้ก่อนครับว่าก่อนที่จะเข้าเรื่องแนวเสียงเนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องเนื้อเสียงก่อนแล้วกันเนื้อเสียงของเขาเนี่ยจะแตกต่างจากยี่ห้ออื่นยังไงบ้างผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าโดยส่วนใหญ่ที่ผมเคยได้ฟังมาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จีนเอ่ยแบรนด์เกาหลีเอ่ยนะครับไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องเล่นที่ค่อนข้างเสียงเนียนละมุนนะครับสุภาพเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกย้ำก่อนครับรุ่นนี้นะครับเสียงเนียนละมุนสุภาพเรียบร้อยนะครับฟังแล้วนะครับรู้สึกผ่อนคลายนะครับสะอาดสะอาดนะครับเหมือนเป็นผู้ดีผู้ดีนะครับกลิ่นตัวหอมๆนะครับสะอาดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับเสียงไม่โฉงฉางกระชากนะครับฟังเพลงแล้วเนี่ยไม่มีความรกเลยนะครับความรกของเครื่องดนตรีเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้ไม่มีความรกเด็ดขาดเลยนะครับตัวนี้สะอาดกระจ่างชัดเลยนะครับโอเคเริ่มกันที่เสียงเบสก่อนนะครับเสียงต่ำนะครับเสียงต่ำของเขาเนี่ยลงได้ค่อนข้างลึกนะครับมี Impact ค่อนข้างดีแต่ไม่ได้ดุดันมากนะครับไม่ได้ดุดันกระชากแบบปุ้งปุ้งปุ้งโอ้โหฟังแล้วแบบ EDM เงี้ยไม่ใช่นะครับแต่เป็นเบสที่คมชัดนั่นเองนะครับ Impact กำลังดีนะครับฟังเพลงได้หลากหลายแนวนะครับส่วนที่2นะครับเสียงกลางของเขานะครับมีความสุขุมนุ่มเนียนมีความลึกเล็กๆนะครับมีความอิ่มฉ่ำนะครับแต่ไม่ได้อิ่มฉ่ำจนมากเกินไปจนรู้สึกว่ามันหนาเกินไปนะครับตัวนี้นะครับมีความหนานิดๆนะครับมีความอิ่มๆนิดหน่อยๆนะครับมันไม่ได้แบบโอ้โหเสียงแห้งแบนนะครับมีความฉ่ำๆเล็กๆนะครับฟังแล้วรู้สึกดีเลยทีเดียวเลยนะครับส่วนที่3นะครับเสียงสูงนะครับเสียงสูงของเขานะครับประกายเนี่ยของเขาจะไม่ได้แบบแหลมเสียดหูจิกหูนะครับไม่ได้แบบโอ้โหแบบไบรท์จนเกินไปนะครับตัวนี้นะครับเสียงแหลมของเขาเนี่ยมีความมนเล็กๆแต่มีประกายที่สวยงามนะครับมีประกายออกมาเลยแต่ไม่ใช่แหลมทิ่มหูจะเป็นแบบหัวมนๆหน่อยครับฟังแล้วฟังเพลงได้หลากหลายแนวฟังนานๆแล้วไม่ล้าหูนั่นเองครับเน้นก่อนเลยครับตัวนี้เน้นฟังนานๆนะครับไม่ล้าหูนะครับไม่จัดจ้านเกินไปเข้ากับว่าอะไรเหมือนเรากินแกงจืดที่มีรสชาติที่เข้มข้นพอสมควรครับจะไม่ได้แบบออกฉุดฉาดแบบต้มยำนะครับหรือแบบแกงส้มแบบเปรี้ยวจี๊ดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับคุณฟังเพลงแล้วฟังได้นานๆฟังได้หลากหลายแนวเอาเพลงอะไรมาใส่เอาหูฟังอะไรมาเสียบนะครับก็สามารถเข้ากันได้อย่างง่ายๆเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับสรุปโดยรวมนะครับคุณสามารถฟังได้ทุกแนวนะครับเน้นก่อนครับฟังได้ทุกแนวแต่ถ้าเป็นแนวแบบ EDM อย่างเงี้ยผมมองว่าอาจจะไม่ค่อยเหมาะนะครับ Metal นะครับ Black Metal เงี้ยไม่เหมาะแน่นอนนะครับถ้าเป็นล็อกทั่วไปนะครับ Metal อะไรง่ายๆอย่างเงี้ยฟังได้นะครับอะคูสติกนะครับคลาสสิก vocal เงี้ยได้แน่นอนนะครับหรือเพลงเกาหลีเพลงญี่ปุ่นเพลงอนิเมะอย่างเงี้ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเพลงที่ เน้นเบสหนักๆตุ้มตามกระแทก Impact แรงๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับ ฟังได้ครับ ฟังได้แต่มันจะไม่สนุกเท่าที่ควรนะครับ โอเคนะครับ โดยรวมฟังได้ทุกแนว แล้วแต่ความชอบเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวิน SoundProof Brothers นะครับต้องลาไปก่อนครับ แต่อย่าลืมนะครับก่อนจากกันนะครับ มีคำถามอะไรครับ นี่เลยถามมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าผมมีเวลาผมจะรีบมาตอบครับ ฝากนิดนึงนะครับ สามารถสั่งซื้อกับทางเราได้เลยนะครับ ที่ช่องทางนะครับ www นะครับ soundproofbrosaudio.com นะครับ marketplace นะครับ Lazada Shopee NOCNOC นะครับ Line แอดนะครับ @soundproofbros นะครับ Facebook นะครับ Facebook Fanpage inbox มาได้เลยนะครับแต่วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ